ตอนนี้ Bitcoin กำลังร้อนแรง เรามาดูวิธีการใช้ indicator หรือกราฟบนมือถือกันว่ามันทำอย่างไรนะครับ ขั้นต้นเลยให้เราเข้าไปที่ Bitkub ก่อน พอเข้ามาก็ทำยังไงครับ เขาก็ให้เราสแกนนิ้วอ่าสแกนนิ้วก่อนละกัน เข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ผมก็มีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดล้านกว่าบาท <laughs> ขอโทษทีเจ็ดร้อยกว่านะครับ เข้ามาเราจะทำยังไงครับ เราจะการที่เราจะเทรดอะไรโดยที่ ที่ไม่มีทิศทางเนี่ยมันก็ไม่โอเคเนาะ เรามาดู indicator ที่ indicator แต่ผมไม่ได้สอนใช้ไม่ได้สอนอ่าน indicator นะครับ แต่เป็นการสอนใช้การเปิดใช้งานกราฟ หรือการเปิดใช้งาน indicator บนมือถือว่าบนมือถือเนี่ยมันทำงานยังไง เพราะมันตัวเล็กซะเหลือเกินครับ มันไม่เหมาะสำหรับคนอายุเยอะหรือคนแก่นะครับ ก็มาดูวิธีการการทำว่าทำยังไงนะครับ ส่วนคนวัยรุ่นหรือหน้าตา เอ้ยหรือสายตาดีๆหน่อยเนี่ยเขาก็ อ่านกันออกนะครับ เพราะตัวหนังสือมันเล็กมาก ในที่นี้ผมจะจะรีวิวกราฟของ บี ที ซี แล้วกันเนาะอ่า บี ที ซี นะครับก็ Bitcoin นี่แหละนะครับ ขั้นต้นเลยให้เราเข้าที่ Market ก่อน Market นะครับ Android หรือ iPhone อยู่ตรงไหนก็ไปดูกันเอาแล้วกันนะครับ Market เข้ามาตอนนี้ครับอ่าเมื่อวานก็เพิ่งตกกันมาสดๆร้อนๆพอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เราเข้า บี ที ซี ครับ บี ที ซี ก็คือ Bitcoin นี่แหละนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะดูกราฟมันเนาะซึ่งมันตัวเล็กมากนะครับ ให้เราให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ ขวามือบนเนี่ยครับมันจะเป็นรูปกราฟเป็นรูปขีดสามขีดสามขีดอ่ะจิ้มเข้าไปครับ อ่าจิ้มเข้าไปก่อน อันนี้ผมจะมาสอนการใช้กราฟนะครับ ผมไม่ได้สอนวิธีการอ่านกราฟนะครับ เข้ามาหน้าตามันก็อย่างเงี้ยดูยุ่งเหยิงพอสมควรนะครับ มันก็จะมี indicator ที่เป็น volume แล้วก็มี เอ็ม เอ นะครับ ในที่นี้ผมจะไม่เอาเราจะเอาตัวที่เขา top hit ให้ดูจากด้านบนนะครับ มันเลื่อนได้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเลื่อนได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับตอนแรกเราก็หามันแทบตายว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะอะไรเงี้ย ข้างบนเนี่ยมันเป็น indicator นะครับ ให้เราจิ้มไปที่ indicator ก่อนเลย เราใช้อะไรครับอ่าส่วนมากเอา basic สุดก่อนแล้วกัน อ่าเอา อาร์ เอส ไอ ก็ได้อ่า อาร์ เอส ไอ นะครับ ไม่ได้สอนวิธีการอ่านนะครับ เอา อาร์ เอส ไอ จิ้ม เดี๋ยวนะครับ จิ้ม เดี๋ยวนะ มาถึงก็ เราเลื่อนไปที่ indicator นะครับ จิ้มไม่โดน จิ้มไม่โดนนิดเดียวมันเปลี่ยนไปเลยไหมครับ indicator เสร็จปุ๊บ อ่ะเอาใกล้ๆมือแล้วกัน Bollinger Band แล้วกันนะครับ อ่ะ Bollinger Bollinger Band นะครับ ผมจิ้ม Bollinger Band ปึ้ง เสร็จแล้วกากบาทปิดเลยครับ ตรงเนี้ยมันโผล่ขึ้นมาแล้ว แต่เราจะไม่เห็นมันเนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ บี บี นะครับ อ่า ถ้าเราจิ้มไปแตะไปหน่อยหนึ่งมันจะ ขึ้นเหมือน property ให้เราตั้งนะครับ ในที่นี้ผมเอานี้ออกก่อน เอา เอ เอ็ม เอ ออกก่อน ก็กดกากบาท เวลาเอาออกนะครับ กดไปที่ตัวมันแล้วกดกากบาทออก กดไปที่ตัวมันแล้วกดกากบาทออก ตรงนี้รู้สึกจะเป็น volume อันนี้จะเป็น บี บี เป็น Bollinger Band นะครับ อ่า เราก็จะได้เส้น Bollinger Band มาแล้ว เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม มีเส้นบนเส้นล่าง เห็นไหมครับ ข้างล่างก็เป็น volume เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการดูเส้น volume กับเส้น Bollinger Band ผมไม่ได้สอนวิธีการอ่านนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ชนเส้นล่างแล้ว อันนี้ เวลาเข้ามาเห็นไหมครับ เส้นมันดูแบบ มันเล็กมาก เดี๋ยวเราจะมีการทำ config พวกตัวเส้นอย่างนี้กันว่ามันทำยังไงนะครับ อ่า นะครับ ก็ดูตอนนี้ก็มีอะไรครับ มี Bollinger Band เสร็จแล้วมี volume จิ้มไปที่ indicator อีกทีนึงนะครับ เราก็จะมาดู แมค ดี กัน หรือ เรียกอะไรกันก็แล้วแต่นะ ผมแล้วแต่จะเรียกกันอ่ะ แมค ดี แมค ดี จิ้ม แมค ดี จิ้มทีเดียวนะครับ อย่าจิ้มสองที จิ้มสองทีมันโผล่สองทีนะครับ แมค ดี ทีนึง แล้วก็เอาสามเส้นแล้วกันเนาะ จริงๆสี่อย่างที่คนเขานิยมกันก็ อาร์ เอส ไอ ก็จิ้มไปอีกทีนึงนะครับ อาร์ เอส ไอ เท่านี้ครับ มันก็จะมีอะไรโผล่ขึ้นมาครับ ก็มี อาร์ เอส ไอ มี แมค ดี แล้วก็จะมี Bollinger Band เห็นไหมครับ เอาไว้ไปดูประกอบในการเล่น หุ้นกันเอานะครับ ว่า ถึงจุดไหนยังไง แต่เวลาเราดูเนี่ยครับ เวลาเราดูมันเห็นไหมครับ มันลายตามากเลย ตัวมันเล็กมากเห็นไหมครับ มันเล็กมากเลย วิธีการเนี่ยครับ ก็คือสมมติว่าเราจะ config ค่ามันยังไง สมมติว่าเส้น อาร์ เอส ไอ เห็นไหมครับ อาร์ เอส ไอ หรือ Bollinger Band ก็แล้วแต่ เราอยากจะ config ตัวเส้นมันหน่อยก็มันมองไม่เห็นเห็นไหมครับ เส้นบนเส้นล่างนะครับ ลองดูหน่อยแล้วก็จิ้มไปที่ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็กดไปที่ฟันเฟือง ฟันเฟืองนะครับ โดนหน่อยก็ไปแล้วเห็นไหมครับ อ่า โอเค เอาใหม่ อาร์ เอส ไอ ใหม่ อืม ขอโทษทีครับ อืม มัน เนี่ยไหมครับ พอออกไปแล้วเนี่ย ออกไปแล้วกลับมามันจะเป็นค่าตั้งต้นที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือเป็น volume กับ เอ็ม เอ อย่างเดียว เห็นไหมครับ ผมจะมาสอนวิธีว่าถ้าเกิดกลับมาแล้ว มันยังเหมือนเดิมจะทำยังไงนะครับ เข้าไปใหม่ <laughs> indicator เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ Bollinger Band นะครับ อ่าผมเอาสามเส้นแล้วกันนะอ่า Bollinger Band แล้วก็ แมค ดี เส้น อี เอ็ม เอ อะไรก็ไปดูกันเอาแล้วกันนะครับ เอาเส้นที่คนเขานิยมนะอ่า แมค ดี โดนหน่อยมันก็หลุดไปแล้วนะครับ ต้องจิ้มไม่แม่นจริงๆอ่ะ โอเค ได้มาสามเส้นนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ก็มีซ้อนอยู่มันก็จะดูลายๆตาหน่อยผมค้างไว้อย่างนี้แล้วกัน สมมุติเราจะดูเส้น แมค ดี แล้วกัน เอาจิ้มไปที่ แมค ดี นะครับ มันจะขึ้น property ขึ้นมา เรากดเป็นที่ฟันเฟือง เห็นไหมครับ เรามาดูสไตล์มัน อ่า ของมันก็จะมี fast range slow range เห็นไหมสิบสอง ยี่สิบหก default ไปก่อนแล้วกัน ไปอ่านเอาเอาแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้สอนวิธีการอ่าน เรามาดูที่สไตล์ครับ สไตล์ style นะครับ มันก็จะมีเส้น histogram เส้น แมค ดี เส้น signal เห็นไหมครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรกราฟ หรือเป็น indicator ที่ไหนมันเหมือนกันหมดเลยครับทำไมมันทำบางจังก็ไม่รู้เนาะเราก็ต้องมาเซตมันใหม่ เช่น อ่าส่วนค่าค่า แมค ดี ใช่ไหมครับ เราจิ้มไปที่ตัวนี้ครับ จิ้มไปที่สีน้ำเงินเนี่ยครับ แล้วเราก็ ลากมันอย่างนี้ครับ ให้มันเข้ม นะครับ ลากให้มันเข้ม แล้วก็ทำตัวเส้นให้มันหนา ไปทางขวาเส้นมันจะหนากดปิดไป เห็นไหมครับ เส้น แมค ดี ของเราเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นมา เห็นไหมครับตรงเนี้ย สีน้ำเงินตรงนี้จะหนาขึ้นมาเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครับก็คือถ้าใครอยากให้เส้นมันหนาก็ ทำแบบนี้นะครับ ดูเส้น อาร์ เอส ไอ บ้าง จิ้ม อาร์ เอส ไอ จิ้ม ฟันเฟือง จิ้มฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วก็ดูเส้นอะไรครับ เส้นเส้นพอตละกันเส้นพอตของมันเนาะ อาร์ เอส ไอ ก็จิ้มไป จิ้มไปเสร็จผมก็เร่งแสงให้มันเข้ม นะครับ แล้วก็เอาเส้นให้มันหนา กดปิดไป เห็นไหมครับ เส้นมันก็จะเข้มขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ก็คือทำให้เรามองชัดขึ้น นะครับ แล้วก็มาดู Bollinger เหมือนกันนะครับทำตามไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมองดูแล้วมัน จิ้มไม่โดนนะครับ อย่าเส้น เอ็ม เอ นะ จิ้มไปที่ Bollinger นะครับ แล้วกดฟันเฟือง อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะมีเส้น upper เส้น lower ส่วนมากเส้น upper เนี่ยที่ผมจะใช้ ผมจะใช้ ปกติผมจะใช้กลับกันหมดเลย median median ผมจะไม่ได้ใช้สี median ผมใช้สีน้ำเงินนะ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ใครนะครับ ก็ก็เลือกกันเอานะครับ น้ำเงินนะครับ น้ำเงินผมเส้น median นะ แล้วก็ เร่งหมด อ่า เส้น median อ่ะเส้นตรงกลางผมจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเอาหนานะ ใครจะเซตตามผมก็เซตไปนะครับ อ่า แล้วก็ เส้น upper upper ผมจะใช้เป็นเส้นแบบ อ่า เส้นอะไรวะ เส้นเขียว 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 แล้วแต่นะครับ แล้วแล้วแต่ แล้วแต่ใครจะเซตเป็นเส้นอะไรก็ได้ แล้วก็จิ้มให้มันหนาหน่อยนะครับ จิ้มให้มันหนาหน่อยแล้วก็เร่งมัน อ่า เสร็จแล้วก็มาเส้น lower lower ผมเป็นแดง lower lower ผมเป็นเขียวสิเนาะ ผมลืมไป lower ผมเป็นเขียว แล้วก็เร่งหน่อยให้มันเขียวมาก นะครับ upper ผมเป็นแดง หมายถึงว่าพอใกล้อันนี้แล้ว ก็เตรียมตัว นะครับ อ่า ดูเส้น Bollinger ผมก็ ข้างล่างก็เป็นเขียว เส้นเขียวนะครับ บนก็เป็นแดง ก็คือในกรอบของมันนะครับ ก็คือหมายถึงเขียว เตรียมตัวเข้าซื้อ แดงก็เตรียมตัวขาย อะไรประมาณอย่างเงี้ยให้มันสื่อแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเส้น median ผมใช้เป็นตัวกลางเนี่ยสีน้ำเงิน นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าใครงงก็ ติ๊กที่มันแล้วก็เอาออกได้นะครับ ทีนี้เวลาเราทำเส้นพวกนี้ไว้แล้วเนี่ย แล้วเราเรา เราออกไปกลับเข้ามา มันไม่มี มันไม่ save มันไม่เหมือน Binance Binance มันจะ save ไว้ให้ วิธีการนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนทั้งหัวเหมือนเดิม นะครับ แล้วไปที่ save นะครับ ไปที่ save นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า save เนี่ย กดกด save ไปนะครับ กด save ไปแล้วใส่ชื่อ ใส่ชื่อ ใส่ชื่อเป็น ผมเป็นเอาเป็น my ศูนย์สองแล้วกันนะ สมมุติแล้วกันนะครับ my ศูนย์สอง อ่า ผมก็ save เป็น my ศูนย์สองของผมเอาไว้ อ่า ผม save ก่อน อ่า save เสร็จแล้วนะครับ ผมพอผม save indicator เสร็จแล้วใช่ไหมครับ สมมติผมออกไป ผมออกไปแล้วผมเข้าที่ Market นะครับ เข้า Market เข้า บี ที ซี แล้วผมเข้าที่กราฟ ทุกคนดูนะครับ เข้าที่กราฟ มันไม่ save เห็นไหมครับ มันกลับมาที่ default เป็นค่า เอ็ม เอ กับ volume อย่างเดียว เห็นไหมครับ วิธีการก็คือสมมติว่าเราอยากจะดูมันเนี่ย ก็ให้เราเลื่อนไปที่ save save นะครับ save เนาะ save แล้วจิ้มลูกศรลงนะครับ แล้วก็โหลดชาร์ต โหลดชาร์ตนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดที่ผม save เอาไว้ ผมก็มี my ศูนย์สอง เมื่อกี้ครับ ก็จิ้มไปที่ my ศูนย์สอง แล้วกดปิด indicator ที่เรา save ไว้ล่าสุดมันก็จะโผล่ออกมาเห็นไหมครับ แล้วทีนี้มันก็ไว้สำหรับให้เพื่อนๆไว้ตัดสินใจเนาะ ก็อย่างข้างล่างเห็นไหมครับ อันนี้มันก็เป็นเส้นการตัดสินใจที่ สิบห้า นาที สามสิบ นาที ถ้าเป็น Bitcoin นี่เราก็เล่นกันเป็นนาทีเนาะ ผมส่วนมากผมก็จะตั้งไว้ที่ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วแต่เทคนิคคนนะครับ บางคนเขาก็ตั้ง หนึ่ง ชั่วโมง บางคนก็ตั้ง สิบห้า นาที แล้วแต่ความถี่ในการเทรดของเราอะนะครับ แล้วเราก็ดูเส้นพวกนี้ในการตัดสินใจหน่อยว่าเส้น อาร์ เอส ไอ เป็นยังไง เส้น แมค ดี เป็นยังไง เส้น Bollinger Band เป็นยังไง เอาที่มันแบบ ที่เราถนัดนะครับ ว่าเราถนัดใครถนัด indicator ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นไปนะครับ ก็ เทรดก็จะได้มีทิศทางหน่อยเนาะ ทุกคนก็รู้หมดนะครับแบบนี้ แต่ใครจะทำกำไรได้นั่นก็เป็นเรื่องของเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ ผมมาแค่มาสอนการใช้ indicator เฉยๆนะครับ ว่า indicator ที่ใช้ช่วยในการตัดสินใจในการซื้อเนี่ย มันสามารถดูบนบนมือถือได้นะครับ เนาะ ก็ save อย่างนี้แล้วกลับมาใช้โหลดอย่างนี้ ดีกว่าเทรดไปไม่มีทิศทางอะไรเลยนะครับ อย่างตอนนี้ไหมครับ ทะลุเส้น ลงมาหมดแล้วครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ก็ถ้าจะเข้าซื้อก็เข้าซื้อได้นะครับ เวลานี้ตามทฤษฎีของมันนะครับ volume ก็เยอะพอสมควร แต่ แมค ดี ไม่ได้ตัดขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าดู แมค ดี ด้วยก็ซื้อไม่ได้ ก็ ขอจบการรีวิวการใช้ indicator ของ แอป Bitkub เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการเทรดคริปโตเคอเรนซี แต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ